นิทานเหลืองนั่งผมหอมแต่ปังกรยังมีนครหนึ่งสอหวานคร้สีผูวานาณมีพญาปกครองนครพร้อมด้วยมีเหสีเงาและลูกสาวสอว่านั่งสีดานั่งเป็นยิงสาวอันงามหาภัยเปียบบได้มือหนึ่งนั่งสีดาพร้อมด้วย สาวสนมกุมมาวังและเสนาอามาตได้พากันออกไปลินป่าพอหอดสวนอุทยานพวกเสนาอามาตและสาวสนมกลุมมาวังต่างก็พากันลินอย่างมวนซึนส่วนนางสิดาก็อยางเที่ยวส้มปลาไปผู้เดียวก็เลยหลงทางนางโมหู้ทางสกับวังจึงเดินหน้าไปเรื่อยๆนางหูซึ่งอิดเหมื่อยทั้งหิมนำ้ำในขณะนั้นนางได้พ่อน้าหงุง อยู่ห้อยติร้างน้ำนั้นใส่เย็นดีนางคิดวา่าแม่น้ำฝนจึงกุ้มกอบกินเป็นเวลาหลายวันนางจึงกลับมาหอดวังหลายวันต่อมานางก็มีอาการเป็นไข่และรู้สึกตั้งคันอยู่ต่อมาท้องของนางก็ใหญ่ขึ้นทุกมือ พอถึงสิบเดือนนางกอประสูติลูกเป็นหญิงสองคนผู้เอือยซื้อานางผมหอมผู้น้องซื้อานางเพิงแพงแต่ละมือ้อนางผมหอมและเพิงแพงผ้ากันไปลินน้ำเด็กน้อยสาบ้านแต่ผวกเด็กน้อยซาบ้านบว้ฮลินห่วมทั้งาวาวไ้วะพวกสู่แมนสัติ์รา,ารเป็นลูกของสร้างในปา่าสุจงไปกินห้าน้ำพอสุพุน นั่งผูมหอมและน้องห้องให้มหาเมแล้วถามแม่วาแม่เอ้ยพวกข้าเป็นลูกสร้างในปาแทบลนางสีดาบ่ย,ย่อมบอกเมื่อลูกถามหลายเทื่อหอะไรทีนั่งกอดอดบอด,ด้จึงบอกความจริงต่อลูกทั้งสองเมื่อนั่งผูมหอมและนาง,งเพิงแพงยันขึ้นมาพวกเขาก็พากันออกเดินทางตามหาโพ เป็นเวลาหลายวันพวกเขาจึงได้พูพญยายสร้างในป่าแห่งหนึ่งพวกเขาก็ได้เล่าสู่พญยายสร้างฟังวา่าพวกเฮาเป็นลูกของทานขอทานจงโปรดไว้ชีวีตอินทรีย์พวกเฮาในทอนพญายสร้างบอเซอว่านั่งพรมหอมและนางเพิ่งแพงเป็นลูกแท้ของตนมั่นจึงว่าวา่าถาพพงเจ้าเป็นลูกเฮาแท่นั้นให้ต่ง่าของเฮาขึ้นไปเมืงดู พญาสร้างเอางาปักลงดินแล้วใหนางผมหอมะนางพึ่งแพงตายขินนางพึ่งแพงย่านสันพ่อไตไปบหอดกลางคืนก็ลยตกลงพญาสร้างจึงขาตายส่วนานางผุมหอมไต้ไปจนสุดแล้วพญาสร้างก็หับเอานางเป็นลูก พญาสร้างหักแพงนักภมิหมหลายจึงพ,กงพุกห่อข้าวาลีสาวเดียวให้ลูกอยู่แต่ละมือพญาสร้างได้เสาหามากไมมมาให้ลูกกินกับทั้งสอกเอาไม่จงไม่จันหอมเมื่อให้ลูกสาวทราบผมเป็นประจำผมของนางจึงเหลื่อมดำบได้ไม่กินหอมเมื่อหนึ่งนักภมหอมได้ไปอาบน้ำแล้วก็สะหัว ผมของนางลุนออกสามเส้นนางจึงเอาเส้นผมนั่นใส่ในอบแก้วแล้วอธิษฐานวา่าขอมีใ้พุทีจะเป็นเนื้อคูได้พบในท่อนอธิษฐานแล้วนางก็เอาอุบแก้วนั้นไหลน้ำลองไปแต่นั้นยังมีลูกชายพญาเมืองหลานำสิว่าเท่าบังเกิดกุมารเมื่อหนึ่งเท่าบังเกิดกุมาร เกิดห้อนหหนจึงไปอาบน้ำก็เลยเห็นอุกแก้วนั้นไหลเวียนมาหาเท่าก็ร้อยเอามาไขบึงจึงเห็นเส้นผมสามเส็นอยู่ในอุกแกวนั้นมันมีกลิ่นหอมผิดแปลกจากผมคนธรรมดาเท้าหบังเกิดกุม,มานเกิดสนีหาหากัก และขินอยากได้นางผุมหอมมาเป็นเมียกินบ่ได้นอนบ่รับจึงออกเดินทางตามหานางในที่สุดเท่าบังเกิดกุม,มารได้พบกับนางผุมหอมในป่าแล้วเขาทั้งสองก็เป็นผัวเมียกันและอยู่น้ำกันจนได้ลูกสองคนผู้อายสือเท่าศีลาและผู้น้องสิอนางสดา อยู่มาเมื่อหนึ่งท้าบังเกิดมาในผ้านางผมหอมและลูกสาวทั้งสองกับเมืองเมืองลานาแต่นั่นพ่อหนีพญาสร้างกลับมาแต่หากินพ่อเห็นพวกลูกก่อห้องให้ส่องหาและอ้อนวอนให้ลูกกลับมาก่อนน่นผงผมหอมเห็นพอห้องให้ขิงเกือกลงกับพื้นดินกอกกับคืนมาเมื่อเห็นพญาสา้างได้สั่งลูกวาเมื่อพ่อขาดใจแล้ว ให้ลูกทอดเอางาของพอนี่เนอแต่มีเห็นห้อนสิ่งใดเกิดขึ้นงานนี้จะส่วยพวกลูกได้เพราะว่าสูตรพญาสร้างกดใจขาดตายนั่งปมหอมได้ถอดเอางาของพอแล้วก็เมินคาบทรงสการจากนั้นก็พากันออกเดินทางพ่อไปหอนบึงใหญ่แห่งหนึ่งนั่งปมหอมจึงจับเอางาสร้างที่พอเอาให้นั่นขึ้นมาอธิษฐานขอให สวยพวกเขาขานำน้ำเพราะอธิษฐานจบงานสร้างนั้นก็กลายเป็นเพือให้พวกเขาขีขามไปในขณะที่พวกเขาผ้ากันขีเหือขามน้ำไปนั้นยังมีนางผีพุ่งตัวหนึ่งมาเห็นมันขินยางได้เท่าบังเกิดกุมารมาเป็นผัวมันจึงกับเพศเป็นดอกบัวคำฟูอยู่หน้านำ้ำนั่งสะดาเห็นก็คิดอยากได้จึงอ้อนวอนแม่เอาดอกบัวคำให้นั่งผมหอม เดืมือหวังจะเด็ดอดอกโบขาดอกนั้นแต่ก็ถึงนั่งผีพุ่งแฝงอยู่ในดอกโบขานั่นสุกตกลงนำ้ำแล้วมันก็กระเพิดไปนั่งผมหอมขึ้นมาหนังถึงเฮือแทนพอฮอดเมืองหลานำ้ำชาวเมืองก็พากกนเบ่งเมียของเท่าบังเกิดชาวเมืองทุกคนตาก็แปลกใจเมื่อเห็นเมียของเท่าบังเกิดกินสิ้นหมดหมอ้อส่วนท่าศีลานและนั่งสนา หู้ดีว่านางนี่บริเวนแม,นแม่ของตุนส่วนแม่ของพวกเขานั้นได้กลายเป็นทนีอยู่ในป่ามื้อนึ่งเท้าศิลาเห็นน้องห้องไห้เอลอยกินนมเล่าจึงเจ้เอาน้องแลนเขาป่าไปเสาะหาแม่พวกเขาเห็นแม่ห้องไห้ทั้งตุนไม่เสียงดังวอนวอนเท้าศิลา,าจึงห้องขอให้แม่ลงมาเอานมให้น้องกิน นั่งผมหอมเลียวบืงลูกทั้งสองด้วยความสงสารนั่งจึงเฝ้าลงจากตน้นไม้มาอุ้มเอาลูกขึ้นใส่ตักแล้วก็เอานมให้ลูกกินนางเ่ากับศิลาวาลูกเอ้ยลูกอย่าพาน้องเข้าไปในปา่าเลยเด้อย,ยันสั้นให้เสือใหญ่สิคุกกินเนื้อ เมื่อนางสดากินนมอิ่มแล้วเท่าศิลาก็จยเอาน้องกลับบ้านพวกเขาห้องให้บ่อยากจากแม่ไปเมื่อหนึ่งเท่าศิลา้นลาเหลืองเน่าให้พอฟังหวาแม่ข้งของพวกเขานั้นถึงนั่งผีพุ่งสุกตกลงนำ้ำแต่ตอนพงเข้าขำน้ำพุ่นเดี๋ยวนี้แม่ของพงเฮายังไม่สวิตยอยู่ส่วนแม่ผู้นี้มันเป็นผีพงก,กับเพศเป็นคน ถ้าบางังเกิดในฟังหลูกว่าวเนวนั้นก็นนพาเสน,นาอามาตไปหับเอานางผมหอมกับวังแต่นั่งผุมหอมบ่ยอมกับเพราะว่าหูมังให้เป็นทนีอยู่ในปา่าถ้าอยากให้นั่งกลับบ้านเมืองให้ไปขานั่งผีพุงตัวนั้นเสกน์ถ้าบางังเกิดได้สั่งให้อามาตจับเอานางผีพงไปประหารชีวิตอ,อยู่แคมนำ พราะเงนมั่นใจขาดตายห้างกายของมั่นก็กลายเป็นผีพงและน้เหม็นไปทั่วชาวบ้านชาวเมืองผู้ใดเห็นก็เป็นตต่นส่วนนั่งผมหอมก็กลับขึ้นมาเป็นคนคือเก่า เมื่อนั่งพีพง่์งตายเล็วเท่าืองเกิดกุมารก็สร้างให้เซนาอามาทั้งหลายเยียมสร้างมาจากนั้นก็ให่ขบวนออกไปหับเอานั่งพ่มหอมกับวังอย่างคึกคืน้นแต่นั่นมานั่งพมหอมและเท่าืองเกิดกุมารก็พากันปกครองบ้านเมืองของเมืองหละนั้นด้วยความสุขสมหยิน